ก่อนอื่นฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะคะ
โอเคค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะมารีวิวที่นอนที่ใส่ในเต็นท์ของเรานะคะ ก็ที่เราเลือกมาก่อนซื้อนะคะ ก็คือดูรีวิวหลายๆรีวิว ก็คือส่วนใหญ่เขามาจบที่ตัวนี้เราก็เลยตัดสินใจเลือกซื้อตัวนี้ไปเลยนะคะ เพราะว่าไม่อยากซื้อหลายๆรอบนะคะ ก็คือที่นอน Bestway เอ่อ ปั๊มเท้านะคะ ราคาประมาณของเราซื้อแบบมีประกันประมาณ สี่พัน เนาะ สี่พัน เท่าไหร่เนี่ยแหละ เดี๋ยวไปดูให้ ก็ตัวนี้นะคะ จะสามารถถอด ถอด ถอด ถอดออกได้เพื่อไปชาร์จ แล้วก็จะมีตัวระดับแบตเตอรี่บอก แล้วคือถ้าเราเปิดไว้อะ มันจะเติมลมเข้าไปให้เวลาที่ลมมัน มันเหมือนกับมันซึมออกอะไรเงี้ยเนาะ เดี๋ยวสำหรับที่นอนในเต็นท์นะคะ เราทำ ทำอะไรบ้างก็คือ เรามีตัวรองที่นอนหนึ่งอันก็คือเราไม่ได้ซื้อเอาจากบ้านมาก็เป็นอันที่แถมมาจากเซเว่นนะคะ ขนาดมันก็จะพอ พอดีกับตัวที่นอน แต่ว่ามันอาจจะไม่ได้ครอบคลุมทั่วทั้งเต็นท์นะ แต่คือเราก็กำลังหาดูอยู่ว่าเราจะซื้ออันไหนที่มันขนาดพอดีกับเต็นท์นะ แต่ก็อันนี้เดี๋ยวคือใช้ไปก่อน อันเดี๋ยวเราจะกดให้ดูเลยเนาะก็สำหรับเวลาที่ใช้ในการปั๊มลมนะคะ ก็จะค่อนข้างไวมากประมาณ สอง นาทีก็คือได้แล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะต้องมีผ้าเพื่อคลุมเตียงตรงนี้อีกทีหนึ่งเนาะ แต่ว่าเราไม่ได้ซื้อผ้าคลุมมา เราเป็นแค่เหมือนผ้ารองวางข้างบนไปเนาะ เดี๋ยวไปดูกันว่าออกมาแล้วหน้าตาจะเป็นไง โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็วางผ้าปู แล้วก็ผ้าห่ม แล้วก็เอาหมอนออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ข้างในเต็นท์ของเราก็จะเป็นประมาณนี้ ก็จะเป็นที่นอนแล้วก็ผ้ารองนะคะ เพื่อกลัวมันเลอะ แล้วก็เป็นผ้าห่ม แล้วก็หมอนสองอัน หมอนก็คือซื้อมาจาก ดีแคทลอน นะคะ ก็ค่อนข้างนุ่มเลย แล้วก็เวลาเก็บก็คือม้วน ก็จะไม่ได้ใหญ่มากนัก แต่ก็ไม่ได้เล็กมาก แล้วก็ไม่ใช่แบบเป่าลมเนาะ
ก็อันนี้ก็จะเป็นการปูที่นอนคร่าวๆของเรานะคะ ก็เดี๋ยวเราอาจจะวางโต๊ะไว้ตรงนู้นนิดนึงเพื่อเป็นโต๊ะข้างเตียงนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบแล้ว ใครชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะคะ บ๊ายบาย
ข้างนู้นมันถึงจะเห็นเนี่ย